ขอเชิญพบกับรายการเดย์ดีเดิน รายการที่จะเดินสองขาพามะหมาเที่ยว เดินเที่ยวไปพร้อมกันทุกวันศุกร์ที่ช่อง True Block A True Vision เจ็ดสิบ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรของป้าจุค่ะสำหรับที่แห่งนี้นะคะ อยู่บนถนนลำลูกกาคลองสิบค่ะ จังหวัดปทุมธานี แล้ววันนี้รายการเดย์ดีเดินของเรานะคะ ก็เป็นตัวแทนจากอาหารสุนัขลิซ่าลิซ่าคัดเนื้อคุณภาพดี บรรจุแน่นอยู่เต็มกระป๋อง ผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ วันนี้เราจะมาทำการบริจาคอาหารให้สุนัขกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลาย ๆ ท่านคงจะคุ้นเคยกับชื่อของป้าจุนะคะ แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายมาก ๆ เพราะว่าป้าจุเนี่ยติดภารกิจจะต้องนำสุนัขที่ป่วยไปโรงพยาบาล เราเลยต้องมานั่งคุยกับคนที่ดูแลที่นี่นั่นก็คือพี่สาวของป้าจุนั่นเองค่ะ ท่านนี้นะคะก็คือป้าปูค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าชื่อป้าปูนะคะ เป็นพี่สาวของป้าจุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าอยากรู้ว่าที่แห่งนี้ค่ะกำเนิดเป็นยังไงเริ่มต้นจากอะไร
ที่อันนี้ใช่ไหม เริ่มต้นจากที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยพวกป้านะคะ กับน้องๆอ่ะอาจจะเลี้ยงกันอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการ แล้วทีนี้ก็เลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ มันก็อยู่ในเขตบ้านของเราแต่ว่ามันอยู่ในเขตชุมชน ทีนี้เขาเขาก็ร้องเรียนป้าจุน้องสาวนะคะ ก็ต้องเริ่มตระเวนหาที่ เผอิญเจ้าของที่ที่นี่ก็ใจดี เขาก็เอ็นดูหมาด้วยก็อนุญาต
อนุญาตใช่ไหมคะ
เพราะแจ้งประสงค์ก่อนว่าเราจะมาเลี้ยงหมานะ เราเช่าที่เพื่อจะมาเลี้ยงหมานะคะ เขาก็เลยยินยอมให้ค่ะ มันก็เลยเป็นเริ่มต้นมาตั้งแต่วันนั้น พอหลังจากนั้นมาก็คือเริ่มมีคนเอาหมามาฝากนะคะ หาบ้านให้น้องหมานะ บางคนก็บอกว่าย้ายไปอยู่คอนโด เอาหมาไปไม่ได้ บางทีหมาบางตัวก็ไปเจอเจอข้างทางนะคะ ถูกทารุณหรือไม่ก็ถูกทิ้ง ก็ต้องเก็บมาแล้วก็มาหาบ้านที่นี่นะคะ เพราะว่าหมาที่คอกที่เนี่ยจะทำหมันหมดทั้งตัวผู้ตัวเมียตัดปัญหาการแพร่พันธุ์นะคะ
หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าหมาด่านคืออะไรนะคะ หมาด่านคือสุนัขที่ถูกจับไปค้าเนื้อแล้วมีคนไปช่วยเอาไว้ได้ หมาพวกนี้เนี่ยก็จะถูกกักกันเอาไว้ที่ด่านกักกัน แล้วก็รอความช่วยเหลือจนกว่าจะมีคนไปขอมารับเลี้ยง หรือว่ามีอาสาเข้าไปช่วยแล้วก็เอามาไว้ที่นี่นั่นเองค่ะ แล้วก็จากปัญหาที่ป้าปูพูดก็คือส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากว่าการเลี้ยงโดยที่ไม่พร้อม เสร็จแล้วก็ พอจะต้องย้ายไปอยู่คอนโดเลยเอาหมามาไว้ที่นี่ดีกว่า จริงๆ อันนี้มันก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ทำให้สุนัขจรจัดหรือสุนัขที่ถูกทิ้งเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ การเลี้ยงสุนัขควรจะทำหมันนะคะ อย่างที่ป้าปูบอกเลยเมื่อกี้ว่าสุนัขพอเริ่มโตปุ๊บทำหมันไม่ให้เขาแพร่พันธุ์เราก็จะควบคุมปัญหาได้นะคะ อันนี้ฝากเอาไว้ก่อน แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ ปกติแล้วอะค่ะสำหรับสุนัข สี่ร้อย ตัวจะต้องดูแลอะไรบ้างคะในแต่ละวัน
เช้าตื่นขึ้นมาแต่ละวันนะ ป้าก็ต้องเก็บมูลสัตว์ก่อนใช่ไหมคะ เก็บมูลสัตว์เสร็จแล้วก็เริ่มที่จะลงมือล้างพื้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่วงสักช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงประมาณสักบ่ายนี้ บ่ายๆ บ่ายโมงหรือบ่ายสองนะ กับน้องสาวก็จะให้อาหารเขาโดยการที่ว่าจะเทอาหารเม็ดนะคะ เพราะสุนัขที่คอกนี้จะกินอาหารวันนึงประมาณสิบกระสอบ ถ้าพูดถึงณปัจจุบันนี้ถามว่าสิบกระสอบพอไหม ไม่พอนะคะ มันต้องเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกประมาณเกือบเกือบใกล้เคียงอีกห้ากระสอบ
สิบกระสอบก็ตกประมาณ
อ่ากระสอบละยี่สิบกิโล
เกือบสอง สองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลใช่ แต่ถามว่าถ้าจะให้กินเพียงพอก็ต้อง ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อีกประมาณอีกสักหนึ่งร้อยกิโลเป็นสักสามร้อยกิโลนะคะ
ที่นี่เนี่ยมีความต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมคะจะอยากที่อยากได้บริจาค
ที่นี่นะคะ ที่อยากได้บริจาคมากก็คือหนึ่งที่นี่ที่ยังขาดมากคือหนึ่งอาหารเปียกอาหารกระป๋องนะคะ น้ำยาทำความสะอาดพื้นนะคะ เวลาเราทำความสะอาดพื้นต้องมีน้ำยานะคะ แล้วก็พวก อี เอ็ม ไปเพื่อจะบำบัดไม่ให้มันมีกลิ่นนะคะบำบัดกำจัดกลิ่นไอ้ก้อนสิ่งปฏิกูลทั้งหลายให้มันหมดไปสลายกลิ่นนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้นะคะยากันยุงอย่างที่ว่านะคะ อาหารเปียกยากันยุง แล้วก็
อี เอ็มน้ำยาล้างพื้น
อีเอ็มน้ำยาล้างพื้นอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้จริงๆนะคะ
ขอสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ เผื่อว่าจะไม่ค่อยได้ยินกัน คือว่าสำหรับที่นี่ค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามาบริจาคของนะคะ ที่นี่มีความต้องการที่อยากได้มากๆนั่นก็คือ หนึ่ง อาหารเปียกเอามาทำอะไร อาหารเปียกเนี่ยเอามาคลุกกับอาหารเม็ด เพื่อให้เกิดความน่ากินมากขึ้น เพราะว่าสุนัขจรจัดเนี่ยบางทีไม่ได้ถูกเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมกิน จะให้เขากินก็ต้องมีกลิ่น มีตัวเชื้อของอาหารนั่นก็คืออาหารเปียกนั่นเอง อย่างที่สองนะคะ อยากได้ยากันยุง ตัวยากันยุงเนี่ยจะทำให้น้องหมาที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ไม่ต้องโดนยุงกัด เพราะว่าที่แห่งนี้จะเป็นรอบข้างจะเป็นป่า ซึ่งยุงจะเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการนะคะ นั่นก็คือน้ำยาถูพื้น และก็ อี เอ็ม นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าเอามาใช้ในการกำจัดกลิ่น กลิ่นมูล หรือว่ากลิ่นในการล้างคอกนะคะ และใครอยากจะเข้ามาบริจาคด้วยตัวเอง หรือว่าบริจาคเป็นเงินผ่านทางบัญชี ท่านสามารถบริจาคได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เบนจี้ก็เป็นตัวแทนจากรายการ เดย์ดีเดินค่ะ เราจะมาทำการมอบอาหารสุนัขให้กับบ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจร ต้องขอขอบคุณอาหารสุนัขลิซ่า บำรุงหัวใจ เพิ่มน้ำในไขข้อกระดูก มีแอลคาร์นิทีน กลูโคซามีน ผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับสุนัขค่ะ
และช่วงกิจกรรมรายเดือนท้ายรายการ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับสัตว์ที่พิการหรือถูกทอดทิ้ง ซึ่งในแต่ละเดือนเราจะนำอาหารหรือของใช้จำเป็น ยารักษาโรค เวชภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสัตว์ไปให้แก่องค์กร มูลนิธิจิตอาสา หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสัตว์ด้วยค่ะ และวันนี้เราก็ขอขอบคุณสถานที่ที่ได้ไปท่องเที่ยวชิมเยี่ยมชม และผู้สนับสนุนรายการใจดี ดังต่อไปนี้
เมนูของเราวันนี้ที่เอามาโชว์คือก็จะเป็นเนื้อเนื้อเบอร์เกอร์
ขอเชิญพบกับรายการเดย์ดีเดิน รายการที่จะเดินสองขาพามะหมาเที่ยว เดินเที่ยวไปพร้อมกันทุกวันศุกร์ที่ช่อง True Block A True Vision เจ็ดสิบ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ